บางคนเก็บเงินเก่ง แต่กลับไม่เก่งเรื่องการหาเงินหรือการลงทุน บางคนมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่กลับมองไม่เห็น หรือมัวแต่รีรอจนโอกาสเหล่านั้นผ่านเลยไปอย่างน่าเสียดาย ผลสุดท้ายก็คือ คนเหล่านี้จนเหมือนกันหมด หรืออย่างดี ก็แค่อยู่ได้แบบพอมีพอกินเท่านั้น T.Harv Eker ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มองว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เป็นตัวลิขิตความสำเร็จทางการเงินก็คือ วิธีคิดของตัวเราเอง ถ้าเรามีวิธีคิดแบบผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ว่าเราจะมีองค์ประกอบในด้านอื่นๆ พร้อมแค่ไหน ก็ยากที่เราจะรวยขึ้นมาได้ เอเคอร์เชื่อว่าวิธีเดียวที่จะช่วยให้เรารวยขึ้นได้อย่างรวดเร็วและถาวรก็คือ เราจะต้องทำความเข้าใจ วิธีคิด และทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงิน และวิเคราะห์ว่าวิธีคิดของเราเป็นอุปสรรคต่อความร่ำรวยหรือไม่ ถ้าใช่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงที ซึ่งวิธีการทั้งหมดได้ถูกบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว บทนำ ผู้คนมักประหลาดใจทุกครั้งที่ผมเริ่มต้นการสัมมนา เพราะคำพูดแรกๆที่จะออกจากปากผมก็คือ อย่าเชื่อสักคำที่ผมพูด ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะผมพูดทุกอย่างจากประสบการณ์ของผมเพียงอย่างเดียว ไม่มีแนวคิดหรือความเข้าใจอันใดจริงหรือเท็จ ถูกหรือผิด เสมอไป มันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผม และเป็นผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้เข้าร่วมสัมมนาหลายหมื่นคน แต่ถึงผมจะพูดอย่างนั้นก็ตามที ผมเชื่อว่าถ้าคุณยึดมั่นในหลักการที่คุณจะได้เรียนรู้ จากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่าเพียงแต่อ่านหนังสือ จงศึกษามันราวกับชีวิตของคุณ ขาดมันไปเสียไม่ได้ จากนั้นจึงนำหลักการเหล่านั้นไปใช้กับชีวิตของคุณเอง ถ้าสิ่งใดใช้ได้ผลกับคุณ ก็ขอให้ทำต่อไป ถ้าสิ่งใดใช้ไม่ได้ผล คุณก็สามารถโยนมันทิ้งไปได้ ผมรู้ว่าผมอาจคิดเข้าข้างตัวเอง แต่เมื่อมาถึงเรื่องเงินเงินทองทอง นี่อาจเป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่คุณจะเคยได้อ่าน อาจฟังดูเหมือนผมมั่นใจเสียเหลือเกิน แต่ความจริงก็คือ หนังสือเล่มนี้จะช่วยเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป ระหว่างความปรารถนาในความสำเร็จและการบรรลุความสำเร็จอย่างแท้จริง ซึ่งคุณอาจจะรู้อยู่แล้วในตอนนี้ว่า ช่องว่างดังกล่าวช่างกว้างใหญ่ ราวฟ้ากับดิน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คุณจะเคยอ่านหนังสือเล่มอื่นๆมาบ้างแล้ว คุณอาจเคยฟังเทปหรือซีดี เข้าฝึกอบรม และเรียนรู้สารพัดวิธีสอนให้รวยที่มีอยู่อย่างดาษดื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านอสังหาริมทรัพย์ ตลาดหุ้น หรือการทำธุรกิจส่วนตัว แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่ะ สำหรับคนส่วนใหญ่ แทบจะไม่เลย พวกเขารู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆ แต่แล้วก็กลับมาสู่สภาพเดิม ในที่สุดเราก็พบคำตอบ มันเป็นกฎเกณฑ์ง่ายๆ ที่คุณไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือถ้าจิตใต้สำนึกของคุณ หรือแผนผังการเงินของคุณไม่ได้ถูกกำหนดไว้เพื่อความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไร ไม่ว่าคุณจะรู้มากแค่ไหน และไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณย่อมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนัก ในหน้ากระดาษถัดจากนี้ไป เราจะไขความลับที่ว่าทำไมคนบางคนจึงถูกลิขิตให้ร่ำรวย ขณะที่คนบางคนกลับมีชะตาชีวิตที่ยากลำบาก คุณจะเข้าใจที่มาของความสำเร็จ การมีฐานะปานกลาง หรือความล้มเหลวทางการเงิน และเริ่มเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของตัวเอง เพื่อชีวิตที่ดีกว่า คุณจะเข้าใจว่าความฝังใจในวัยเด็ก ส่งผลต่อแผนผัง การเงินในหัวคุณอย่างไร และผลกระทบเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความคิดและพฤติกรรมที่บ่อนทำลายตัวเองได้อย่างไร คุณจะได้เรียนรู้อำนาจของการประกาศเจตจำนง ซึ่งจะทำให้คุณ แทนที่วิธีคิดแบบบ่อนทำลายตัวเอง ด้วยการเปิดแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง เพื่อที่คุณจะได้มีวิธีคิดและประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับคนรวยทั้งหลาย นอกจากนี้คุณจะยังได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ กลยุทธ์เพื่อเพิ่มรายได้และเสริมความมั่งคั่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ในส่วนที่1ของหนังสือเล่มนี้ เราจะพูดถึงสภาพเงื่อนไขของแต่ละคนที่ถูกกำหนดมาให้คิด และปฏิบัติแตกต่างกันไป เมื่อพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง และพูดถึงกลยุทธ์สำคัญ 4 ข้อในการร่างแผนผัง การเงินในหัวเราขึ้นมาใหม่ ในส่วนที่ 2 เราสำรวจความแตกต่างระหว่างวิธีคิดของคนรวย คนที่มีฐานะปานกลาง และคนจน พร้อมนำเสนอทัศนคติ 17 ประการ และข้อปฏิบัติ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต ทางการเงินของคุณอย่างถาวร รวมไปถึงการยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่คัดมาจากจดหมายและอีเมลหลายพันฉบับที่ผมได้รับจากผู้เข้าร่วมสัมมนาและประสบความสำเร็จในชีวิตเกินความคาดหมาย แล้วประสบการณ์ในชีวิตของผมเองล่ะผมมีที่มาอย่างไรผมประสบความสำเร็จมาโดยตลอดอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะสิ ผมก็เหมือนกับพวกคุณหลายๆคน ผมว่าผมมีศักยภาพในตัวสูงมากแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดงออกผมเคยอ่านหนังสือทุกเล่มฟังเทปทุกม้วนและเข้าร่วมในทุกงานสัมมนาผมอยากจะประสบความสำเร็จมากๆมากจริงๆผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเงินอิสรภาพความรู้สึกที่ได้ประสบความสำเร็จ หรือเพียงแค่อยากพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นว่าผมมีดีพอจนแทบจะเรียกได้ว่า เป็นพวกหมกมุ่นแต่กับความสำเร็จช่วงอายุ 20 กว่าๆผมเริ่มทำธุรกิจหลายอย่างทุกธุรกิจเริ่มต้นด้วยความฝันที่จะทำเงินให้ได้มากๆแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับน่าหดหู่และเลวร้ายลงเรื่อยๆผมทำงานหนักมากแต่กลับมีเงินไม่ค่อยพอใช้ ผมมีอาการของโรคปีศาจล็อกเนสนั่นคือผมได้ยินแต่คำร่ำลือถึงสิ่งที่เรียกว่ากำไรแต่ผมไม่เคยเห็นมันกับตาตัวเองเสียทีผมได้แต่เฝ้าคิดว่าถ้าเราลงทุนในธุรกิจที่ถูกต้องลงเงินกับม้าที่ถูกตัวเงินทองก็จะไหลมาเทมาเองแต่ผมคิดผิดไม่ใช่อย่างนั้นสักอย่าง อย่างน้อยก็สำหรับตัวผมและคำสุดท้ายของประโยคดังกล่าวก็ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ในที่สุดทำไมคนอื่นจึงประสบความสำเร็จกันนักทั้งที่ทำธุรกิจประเภทเดียวกับผมทุกอย่างมีแต่ผมที่ยังถังแตกเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพอย่างผมดังนั้นผมจึงเริ่มคุ้นคิดอย่างจริงจังผมสำรวจความเชื่อลึกๆของตัวเองและพบว่าแม้ผมจะบอกว่าตัวเองอยากร่ำรวยเหลือเกินแต่ผมก็มีความกังวลลึกๆอยู่ภายในใจจะว่าไปแล้ว น่าจะเรียกมันว่าความกลัวเสียมากกว่า ผมกลัวว่าตัวเองอาจล้มเหลวหรือที่แย่กว่านั้นก็คือผมกลัวว่าจะประสบความสำเร็จ แต่แล้วก็สูญเสียมันไปแล้วทีนี้ผมก็คงไม่ได้เป็นไอ้ซื่อบื้อตัวจริงแต่ที่แย่ที่สุดคือผมอาจทำลายความเชื่อที่สำคัญที่สุดของผมทิ้งจนไม่เหลือชิ้นดีนั่นคือความเชื่อที่ว่าผมมีศักยภาพจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าผมพบว่าศักยภาพของตัวเองไม่ได้มีมากอย่างที่คิดและถูกลิขิตให้มีชีวิตอันยากลำบากแสนเข็ญ แต่แล้วโชคก็เข้าข้าง ผมได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของพ่อผมซึ่งร่ำรวยสุดขีด เขาแวะมาเยี่ยมพ่อแม่ผมที่บ้านและสังเกตเห็นผมโดยบังเอิญ ตอนนั้นผมย้ายกลับเข้าไปอยู่กับพ่อแม่เป็นรอบที่3แล้ว และผมก็พักอยู่ในห้องสวีทชั้นล่าง หรือที่เรียกกันตามภาษาบ้านๆว่าห้องใต้ดินนั่นแหละ ผมเดาว่าพ่อคงบ่นถึงชีวิตเฮงซวยของผมให้เขาฟัง เพราะตอนเขาเจอผม เขามองผมด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ แบบเดียวกับที่คุณจะพบเห็นได้ทั่วไปในงานศพ เขาบอกว่า ฮาร์ป ผมก็เริ่มต้นอย่างคุณนั่นแหละ จึงไม่เป็นท่า เยี่ยมเลย ผมคิด นี่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นจม เขาพูดต่อไป แต่แล้วผมก็ได้รับคำแนะนำที่เปลี่ยนชีวิตผม และผมก็อยากจะส่งต่อมันให้คุณ ให้ตายเถอะ ไม่นะ มาจนได้ บทเทศนาแบบพ่อสอนลูก และเขาก็ไม่ใช่พ่อผมด้วยซ้ำ ในที่สุดเขาก็พูดประโยคนี้ออกมา ฮาร์ป ถ้าคุณยังทำได้ไม่ดีเท่าที่หวัง นั่นหมายความว่ามีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ ด้วยความเป็นหนุ่มวัยคะนองในเวลานั้น ผมคิดว่าผมรู้ดีทุกเรื่องทีเดียว แต่อนิจจา ตัวเลขในบัญชีธนาคารของผมกลับบอกอีกอย่าง ดังนั้นผมจึงเริ่มฟัง เขาพูดต่อว่า รู้ไหม ว่าคนรวยส่วนใหญ่มีวิธีคิดที่คล้ายกันมาก ผมตอบว่าไม่เลยครับ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย ซึ่งเขาก็บอกมาว่า จะว่าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่เชิงหรอกนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนรวยมักคิดอย่างหนึ่ง และคนจนก็คิดในแบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง วิธีคิดเหล่านี้แหละที่ส่งผลต่อพฤติกรรมและกำหนดชะตาชีวิตของพวกเขา เขากล่าวต่อไป ถ้าคุณคิดแบบเดียวกับคนรวยคิด และทำแบบเดียวกับที่คนรวยทำ คุณเชื่อไหมว่าคุณเองก็รวยได้เหมือนกัน ผมจำได้ว่าผมตอบกลับไป พร้อมความมั่นใจที่อ่อนปวกเปียก ผมคิดว่านะ ถ้าอย่างนั้นเขาตอบกลับมา ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือ เลียนแบบวิธีคิดของคนรวย ด้วยความเคลือบแคลงสงสัยในเวลานั้น ผมพูดออกไปว่า แล้วคุณคิดอะไรอยู่ล่ะ ตอนนี้ เขาตอบกลับมาว่า ผมกำลังคิดว่าคนรวยจะรักษาสัจจะของเขา และผมก็ได้ให้สัจจะกับพ่อของคุณไว้แล้ว พวกนั้นรอผมอยู่ แล้วเจอกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินจากไปแล้ว คำพูดของเขาก็ยังก้องอยู่ในหูของผม ไม่มีวิธีอื่นใช้ได้ผลกับผมอีกแล้ว ผมจึงคิดว่า เอาก็เอาวะ แล้วเริ่มทุ่มเทชีวิตจิตใจให้กับการศึกษาชีวิตของคนรวย และวิธีคิดของพวกเขา ผมเรียนรู้ทุกอย่างที่ทำได้เกี่ยวกับระบบความคิดของคนเรา แต่เพ่งความสนใจไปที่จิตวิทยาด้านการเงินและความสำเร็จ ผมพบว่าเขาพูดถูก คนรวยคิดต่างจากคนจน หรือแม้แต่พวกที่มีฐานะปานกลาง ในที่สุดผมจึงตระหนักว่า ความคิดของผมเองนี่แหละที่เป็นตัวถ่วงความเจริญ ที่สำคัญกว่านั้น ผมได้เรียนรู้เทคนิคและกลวิธีที่เปี่ยมประสิทธิภาพมากมาย เพื่อปรับความคิดเสียใหม่ จนผมสามารถคิด ด้วยวิธีเดียวกับที่คนรวยคิด ในที่สุดผมก็บอกตัวเองว่าเอาละหยุดพร่ำได้แล้ว ลองลงมือทำจริงๆเสียที ผมตัดสินใจเริ่มธุรกิจใหม่ เนื่องจากผมชอบเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกาย ผมจึงเริ่มเปิดฟิตเนสแห่งหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นแห่งแรกๆของสหรัฐอเมริกา ผมไม่มีเงินเลยในตอนนั้น จึงต้องกู้เงิน 2,000 ดอลลาร์จากบัตรวีซ่าเพื่อเริ่มต้นธุรกิจ ผมเริ่มใช้สิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากคนรวย ทั้งด้านกลยุทธ์ทางธุรกิจ และกลวิธีในการคิดของพวกเขา สิ่งแรกที่ผมทำก็คือ จะต้องมุ่งมั่นในความสำเร็จและเอาชนะเกมการแข่งขันให้ได้ ผมสาบานกับตัวเองว่าจะตั้งใจและไม่คิดถอยหลังออกจากธุรกิจนี้ จนกว่าจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน หรือรวยยิ่งกว่านั้น นี่เป็นความแตกต่างอย่างสุดขั้วกับความพยายามในครั้งแรกๆ ซึ่งผมเอาแต่คิดในระยะสั้นๆเป็นหลัก จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ผมมักไขว้เขวเมื่อมีโอกาสทางธุรกิจอื่นๆ ผ่านเข้ามา หรือเมื่อธุรกิจเริ่มประสบปัญหา นอกจากนี้ผมยังเริ่มท้าทายความคิดของตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่มันเริ่มส่งผลกระทบในแง่ลบต่อการเงิน หรือเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จก่อนหน้านั้น ผมเชื่อว่าเสียงที่อยู่ในหัวผมเป็นความจริง ผมได้เรียนรู้ความคิดของตนเอง เป็นอุปสรรคขัดขวางหนทางสู่ความสำเร็จในหลายๆทาง ผมจึงเลือกที่จะไม่สนับสนุนความคิดที่ไม่ได้มอบพลังให้ผมก้าวไปตามเส้นทางแห่งความมั่งคั่งที่ผมได้วาดฝันไว้ ผมเริ่มใช้หลักการทุกข้อที่คุณจะได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ แล้วตกลงมันได้ผลไหม ลองเดาดูสิครับว่าได้ผลหรือเปล่า ธุรกิจของผมประสบความสำเร็จมากจนต้องเปิดสาขาเพิ่มอีก 10 แห่ง ภายในเวลาแค่ 2 ปีครึ่ง แล้วผมก็ขายหุ้นครึ่งหนึ่งให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยมูลค่ากว่า 1,600,000 ดอลลาร์ หลังจากนั้นผมย้ายไปซานดิเอโก หยุดพัก2 ปี เพื่อปรับแต่งกลยุทธ์และเริ่มกิจการเพื่อปรึกษาทางธุรกิจแบบตัวต่อตัว ผมเชื่อว่ามันคงได้ผลทีเดียวกับลูกค้า เพราะบรรดาลูกค้าของผมต่างแนะนำเพื่อนๆ หุ้นส่วนธุรกิจ และพนักงานของพวกเขาให้เข้ามาพบผม ในไม่ช้า ผมก็ต้องให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าพร้อมกันทีละ10 คน บางครั้งก็มากถึง 20 คนทีเดียว หนึ่งในลูกค้าของผมเสนอว่า ผมน่าจะเปิดโรงเรียนเสียเลย ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ยอดมาก จึงไม่รีรอที่จะทำตามนั้น ผมได้ก่อตั้งโรงเรียนธุรกิจ และได้สอนนักเรียนมาแล้วหลายหมื่นคน จากทั่วทวีปอเมริกาเหนือ เกี่ยวกับกลยุทธ์วิธีทางธุรกิจ แบบทันเกม เพื่อความสำเร็จแบบทันใจ ขณะที่ผมเดินทางไปทั่วทั้งทวีปอเมริกา เพื่อบรรยายในงานสัมมนาต่างๆ ผมสังเกตเห็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง คือคนสองคนอาจนั่งอยู่ข้างๆกัน ในชั้นเรียนเดียวกัน เรียนรู้หลักการและกลยุทธ์แบบเดียวกันทุกอย่าง คนหนึ่งอาจนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้และพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ แต่คุณคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับอีกคนที่นั่งข้างๆเขาบ้าง คำตอบก็คือคงไม่มากนักหรอก จุดนี้เองที่ทำให้ผมกระจ่างว่าเราอาจมีเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือแล้ว แต่ถ้ากล่องเครื่องมือของเรายังมีรอยรั่วเพียงนิดเดียว ผมกำลังชี้ไปที่หัวของตัวเอง เราก็มีปัญหาแล้ว ดังนั้นหัวใจสำคัญคือการผสมผสานปัจจัยภายใน กล่องเครื่องมือเข้ากับปัจจัยภายนอก เครื่องมือ ทุกคนก็สามารถทะยานสู่ความสำเร็จได้เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในหนังสือเล่มนี้ กลยุทธ์ในการฝึกปรือเกมการเงินภายในหัวคุณ เพื่อเอาชนะในเกมการเงินในชีวิตจริง หรือจะพูดง่ายๆก็คือ การคิดอย่างคนรวยเพื่อให้รวย หลายคนมักถามผมว่าความสำเร็จของผมเป็นแบบครั้งเดียวจอด หรือเป็นแบบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ขอบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมใช้หลักการที่กล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ จนมีรายได้หลายสิบล้านดอลลาร์ และเป็นอัครมหาเศรษฐีเงินล้านมาหลายรอบแล้ว การลงทุนและการตัดสินใจทางธุรกิจของผม ทุกครั้งดูเหมือนจะพุ่งทะยานขึ้นสูงเสียดฟ้า บางคนบอกว่าผมมีสัมผัสแห่งไมดาส พอจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด พวกเขาพูดถูก แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตระหนักเลยก็คือ การมีสัมผัสแห่งไมดาสหมายถึงการมีแผนผังการเงินในหัว ซึ่งปูทางไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง และคุณก็สามารถมีได้เช่นเดียวกัน เมื่อคุณได้เรียนรู้หลักการและทำตามคำแนะนำของผม ในสัมมนาเกือบทุกครั้ง ผมจะถามผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนว่า มีใครบ้างที่มาที่นี่เพราะต้องการเรียนรู้ มันเป็นคำถามเล่นคำนิดหน่อย เพราะอย่างที่นักเขียนชื่อจอร์จ บิลลิง เคยว่าไว้ สิ่งที่ขัดขวางเราจากความสำเร็จไม่ใช่ความไม่รู้หรอก ความรู้มาก แต่ไม่รู้จริงต่างหากที่เป็นอุปสรรค หนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้มากพอๆกับการไม่เรียนรู้ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องมองให้เห็นว่าวิธีคิดและการกระทำที่ผ่านมาของคุณ ส่งผลต่อสภาพความเป็นอยู่ของคุณในปัจจุบันได้อย่างไร ถ้าคุณร่ำรวยและมีความสุขอย่างแท้จริง อยู่แล้วก็ดีไป แต่ถ้าไม่ ผมขอให้คุณลองพิจารณาถึงทางเลือกอื่นๆ ที่อาจล้นเกินกล่อง ซึ่งกักเก็บวิธีคิดในปัจจุบันของคุณ และตัดสินใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือกระทั่งเหมาะสมสำหรับคุณ แม้ผมจะบอกว่า อย่าเชื่อสักคำที่ผมพูด และอยากให้คุณทดสอบแนวคิดเหล่านี้ในชีวิตจริงด้วยตัวเอง แต่ผมก็อยากบอกให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังจะอ่าน ไม่ใช่เพราะคุณรู้จักผมเป็นการส่วนตัว แต่เพราะผู้คนนับหมื่นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง สำเร็จด้วยหลักการในหนังสือเล่มนี้ พอพูดถึงความเชื่อมั่น ผมก็นึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่โดนใจผมเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ชายที่เดินไปตามหน้าผา แต่จู่ๆเขาก็เสียการทรงตัว และลื่นไถลตกลงไปในหุบเหว โชคยังดีที่เขามีสติพอที่จะคว้าชะง่อนผาไว้ และเขาก็ยึดมันไว้แน่นสุดชีวิต เขาห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้น จนในที่สุดก็ตะโกนออกมา มีใครข้างบนพอจะช่วยผมได้ไหม แต่ไม่มีเสียงตอบใดๆเลย เขาเฝ้าตะโกนร้องเรียกต่อไป มีใครข้างบนพอจะช่วยผมได้ไหม ในที่สุดก็มีเสียงดังสนั่น กึกก้องตอบกลับมา ข้าคือพระเจ้า ข้าช่วยเจ้าได้ จงปล่อยมือและเชื่อมั่นในตัวข้า ลองเดาซิว่าประโยคต่อไปของชายคนนั้นคืออะไร มีใครอีกไหมที่พอจะช่วยผมได้ บทเรียนอันเรียบง่ายจากเรื่องนี้ก็คือ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม คุณก็ต้องเต็มใจยอมปล่อยวางวิธีคิดและการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แล้วนำวิธีคิดแบบใหม่เข้ามาสู่ชีวิต แล้วคุณจะประจักษ์ถึงผลที่ตามมาในที่สุด
กด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปค่ะ
หนังสือเสียง ถอดรหัสลับ สมองเงินล้าน